สิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัสการ ให้แผ่นดินเปรมปรีโห่ร้องเปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบลง นมัสการพระองค์ พระสิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัส การ ให้แผ่นดินเปรมปรีโห่ร้องเปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบลง นมัสการพระองค์ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณจะมอบวางชีวิตถ้าพระบาทพระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง
เอเมนรับสันติสุขของพระเจ้า
เพราะพระองค์คือทั้งสิ้น
รับสันติสุขของพระองค์
ที่หัวใจข้าต้อง
รับความรักของพระเจ้าอยู่ในจิตใจ
กา ร
โอ้รับความเปรมปรีปรีดาความยินดีในพระเจ้า
ข้าขอถวา ยวิญญาณ
ไว้ในจิตใจ
จะมอบวางชีวิต
โอ้พระเจ้าสันติสุขของพระองค์
แทบพระ บาท
ความรักของพระองค์
พระเจ้าของข้า
โอ้ความเปรมปรีความชื่นบานในพระเจ้า
ราชาแห่งดวงใจ
เอเมนเอเมน
ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง
โอ้พระเจ้า
เพราะพระองค์คือทั้งสิ้น
พระเจ้าต้องการพระเจ้าต้องการ
ที่หัวใจข้า ต้อง
เราต้องการพระองค์
กา
เราต้องการพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ
ร ข้าขอถวา
เราต้องการพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ
ยวิญญา ณ
โอ้พระเจ้าเท่านั้นที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะมอบวางชีวิต แทบพระบาทพระเจ้าของข้า
ขอพระเจ้าช่วยครับพระองค์ โอ้พระเจ้า
ราชาแห่งดวงใจ ข้าจะนมัสการ ด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะพระองค์คือทั้งสิ้น ที่หัวใจข้าต้องกา ญ ข้าขอถวายวิญญาณ จะมอบวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ
ระหว่างที่ ดนตรีกำลังบรรเลงอยู่เบาๆนั้น พี่น้องเราเชื่อว่าการรู้จักพระเจ้านั้นเราไม่เพียงแต่เราสัมพันธ์กับพระเจ้า อย่างดีแล้ว เราต้องมีความสัมพันธ์กับพี่น้องอย่างดีด้วยเอเมนไหมครับ ครับคนที่อยู่รอบข้างเราพี่เลี้ยงของเราผู้นำในคริสตจักรของเรา แม้เขาอาจจะทำสิ่งที่เราไม่ชอบใจบ้าง พี่น้องให้อภัยเขา ยกโทษเขาเถิด พี่น้องเดินกับพระเจ้าใหม่ พี่น้องที่รักสิ่งที่พระองค์กำลังทำงานผ่านชีวิตของเรามันมีคุณค่ามากกว่าอดีต ที่ท่านเคยเผชิญ พี่น้องที่รักขอพระเจ้าช่วย ท่านจริงๆ เพราะว่าเจ้าหน้าของพระเจ้าที่มาถึงเราในวันนี้ มันจะนำการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่ มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ท่านจะรู้ว่าการเกิดผลนั้น มันมีจริง การพระพรของพระเจ้ามันมีจริง การขับเคลื่อนสิ่งใหม่ในชีวิตของเรามันมีจริง สิ่งใหม่ๆที่พระเจ้าจะทำงานชีวิตของท่านมันมีจริง การรักษาโรคจากพระเจ้าจะมีจริง ทุกอย่างที่พระเจ้าเป็นพระประสงค์ของพระองค์มันจะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน ถ้าวันนี้ ท่านให้พระเจ้ามาแทรกแซงเหนือชีวิตของท่าน ไม่ใช่เพราะว่าท่านดีท่านเก่ง แต่มีพระเจ้าพอเรามีพระเจ้าที่รักเราจริงๆเอเมนไหมครับ ประการสุดท้ายพี่น้องวางมืออธิษฐานเผื่อกันและกัน จับมือกับคนข้างๆที่เป็นเพศเดียวกันแล้วบอกอธิษฐาน อธิษฐานขอพระเจ้าเมตตา ให้เราเดินไปด้วยกัน ให้เรามีความรักของพระเจ้าได้มาผูกพันด้วยกัน ให้เราทำหน้าที่ของเราอย่างดี เราจะหนุนใจคน เราจะยศประกอบการสร้างรับการเปลี่ยนแปลงใหม่ พัฒนาขึ้นในพระองค์ ขอบพระคุณพระเยซูคริสต์ ขอบพระคุณพระองค์ เอเมน ขอบพระคุณพระองค์ ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะ ขอบพระคุณพระเยซูคริสต์เจ้า พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับในเช้าวันนี้อย่างมากจริงๆที่พระเจ้าได้มาสอนเรา มาเปลี่ยนเรา มาให้เราเกิดความเข้าใจ ในความคิดของพระองค์ว่า เราจะดำเนินชีวิตเพื่อเราจะมีผลพระวิญญาณ เราต้องติดตามพระเจ้าเราต้องน้อมนอบเชื่อฟังพระองค์ดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในหัวใจของเรา เพื่อเราจะมีผลแห่งพระวิญญาณของพระเจ้าที่พระองค์นั้นทำงานผ่านในชีวิตของเรา เพื่อเราจะรับความรักของพระเจ้า อย่างล้นไหล เพื่อเราจะมีความปลาบปลื้มใจในการดำเนินชีวิต และมีสันติสุข ในพระเจ้าเสมอ ท่ามกลางโลกที่มีการเปลี่ยนแปลง ที่คนใช้ชีวิตเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง ขอพระเจ้าช่วยเรา ให้เราสามารถเป็นเกลือแห่งแผ่นดินโลกเป็นแสงสว่างแก่คนมากหลาย นำอาณาจักรของพระเจ้ามาตั้งอยู่ในประเทศไทย เพราะความรักของพระองค์ เราอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ เราขอบพระคุณพระองค์ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพี่น้องปรบมือขอบคุณพระเจ้าของเราด้วยกันครับ